กูเกลียดเกลียด
เกลียดอะไรคะ
มึงมากมาย
ทำไมเจ้าคะ
ไม่เคยทำไม ตามอง
หล่อจัง
ยกออกมาลูก
เดี๋ยวพ่อ
แก้วแล้วเจอพ่อ
พ่อทนไม่ได้นะครับพระองค์อย่ายอม
ว่ามาเลยเนี่ยค่ะ
นี่ครับ
มาแล้ว
อึดอัดมานานครับ
ว่าไม่แก้ว ปากมา นี่มึงเล่นดา ยกเรา
เอาเลยไม่ใช่ค่ะ
ก็ยอมอ่ะ
ไม่แก้กู กูเท่า
เห็นต้มหูก็ยอมแล้ว
มาหอนเอาจ้องห้อง
ก็มันอยู่
มาถึงมาดาคุกคราม
คือผมพ่อ
นี่มึงมาด่าประนามที่หน้า
เดี๋ยวพ่อเอาเลย
มึงไปเล่นความง่ายเสียท่า กับใครเข้ามาถึงท้อง นี่ถามจริงๆว่ามึงอย่าโกหกแล้วมึงแอบไปหมกไปมัว
ผมพ่อ
จ้างอีแขกฝรั่งมากี่หัวเอามาทำเป็นผัวสำรอง
เดี๋ยวนะ
เป็นสตรีนอะไร
เมาเมากาว
หม่อมฉันเชียร์พระองค์
ขอเดียวโอ
เดี๋ยวแพ้มัน
แหมเจีย
เดินช่วงเนี่ยค่ะ
ไม่น่าให้ค่าตัวสองร้อยห้าสิบนะ
พักก่อนเหนื่อยไหม
มันฉันปั่นปั่นไขลานให้
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย
เอ๊ะพอกันแล้วพ่อลูก
มีผัวฝรั่ง
ลูกจ๋าลูกผู้หญิง
แกกี่หัวเรามาทำเป็นผัวสำรอง
ไม่ต้องกลัว
ถึงจะมีลูก
ช่วยแก้วด้วยนะเจ้าค่ะ
เอามาให้
เดี๋ยวพ่อร้องมัน
อีใจง่าย งี่เง่า ลูกเป็นกูไม่รับเหมา
เออแรงเลยนะ
ที่ก่อเรา
ตัวลูก
มัวมอง มึงจะไปฟ้องสห ประชาชาติ ให้มาบรรยาคุ้มครอง
สุดยอด
มาเลย
เอาครับ
สะใจเหลือเกินนะ
ส่วนทางด้านพระมารดาของพระปิ่นทอง
ทหาร ทหารเอายาดมให้พระองค์ด้วย
ก็เข้าข้าง
ผมแม่ช่วย